ชาคงเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ไม่ว่าจะเป็นชาเย็น ชาร้อน หรือชานมไข่มุก แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าชาที่คุณดื่มอยู่ทุกวันนั้นมีต้นกำเนิดมาจากไหน และทำไมการดื่มชาถึงกลายเป็นประเพณีที่สำคัญในอังกฤษ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ต้นกำเนิดของชา และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าชานั้นไม่ได้มีแค่ในอังกฤษ แต่มีการเดินทางจากดินแดนที่ห่างไกลมาเป็นเครื่องดื่มที่ทุกคนรักในวันนี้ เอาล่ะค่ะ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยดีกว่า การดื่มชาในประเทศจีนและเอเชียมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 5,000 ปี ซึ่งชามีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของผู้คน ตามตำนานจีน การค้นพบชามีต้นกำเนิดจากจักรพรรดิเฉียนหลง เป็นจักรพรรดิในยุคโบราณของจีน เชื่อกันว่าในขณะที่จักรพรรดิและคณะของเขากำลังเดินทางผ่านป่า เขาได้ต้มน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียง และได้มีใบไม้ของต้นไม้บางชนิดปลิวลงมาตกในน้ำ ทำให้น้ำมีสีเขียวและมีกลิ่นหอม หลังจากดื่มน้ำนี้ เขารู้สึกสดชื่นและพึงพอใจ จึงได้เริ่มต้นการทดลองและศึกษาฤทธิ์ของพืชต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือชานั่นเอง จากตำนานนี้ชาจึงถูกนำมาใช้ในจีน ทั้งในด้านการแพทย์และการเป็นเครื่องดื่มทางสังคมในช่วงเวลาต่อมาค่ะ ชาเริ่มได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูง ก่อนที่มันจะถูกเผยแพร่ไปยังประชาชนทั่วไป ในช่วงราชวงศ์ถัง ชาเริ่มกลายเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และเริ่มมีการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ในเอเชีย ชาถูกทำให้มีรูปแบบและรสชาติที่หลากหลาย เช่นการทำชาในรูปแบบชาอูหลง หรือชาเขียว ที่ถือว่าเป็นศิลปะการชงชาที่ถูกถ่ายทอดในสังคม ตอนนี้นี่เองที่มีการเผยแพร่การดื่มชาผ่านหนังสือชา โดยหลู่ยู่ ผู้เป็นนักเขียนและนักศึกษาของสมัยราชวงศ์ถัง เขาเป็นผู้ที่ได้รวบรวมวิธีการชงชาและข้อมูลต่างๆไว้ในหนังสือเล่มนี้ และมันได้ถูกยกย่องให้เป็นเอกสารสำคัญในประวัติศาสตร์การดื่มชาเลยค่ะ จากการค้าขายระหว่างจีนและญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ 9 ถึง 10 ชาได้ถูกนำไปยังญี่ปุ่นและกลายเป็นเครื่องดื่มที่สำคัญของประเทศนั้น ช่วงแรกชาในญี่ปุ่นยังไม่ได้รับความนิยมในวงกว้าง แต่ภายหลังมันได้กลายเป็นส่วนสำคัญในวัฒนธรรมญี่ปุ่น โดยเฉพาะในพิธีชงชาที่ถือเป็นศิลปะการทำชาอย่างประณีตและมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะ ชาได้ถูกนำไปยังประเทศอื่นๆในเอเชีย เช่นเกาหลีและเวียดนาม ในช่วงต้นศตวรรษที่ 10 โดยมีการปรับใช้การดื่มชาในรูปแบบต่างๆ ทั้งการเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และการใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ในประเทศเกาหลี ชาถูกใช้ในพิธีทางศาสนา และเป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงรักษาสุขภาพ และในเวียดนาม ชาก็เป็นเครื่องดื่มที่นิยมในหมู่ประชาชนทั่วไปด้วยเช่นกัน ในช่วงศตวรรษที่ 16 การค้าขายระหว่างยุโรปและเอเชียเริ่มขยายตัวมากขึ้น โดยชาวดัตช์และชาวโปรตุเกสเป็นกลุ่มแรกที่นำชาเข้ามาในยุโรปผ่านการค้า เริ่มจากการส่งออกชาไปยังโปรตุเกสและเนเธอร์แลนด์จากประเทศจีน อย่างไรก็ตาม อังกฤษคือประเทศที่มีการนำชาเข้ามาแพร่หลายมากที่สุด โดยการดื่มชาเริ่มต้นในอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 17 หลังจากการสมรสของพระนางแคทเธอรีนแห่งบากังซา เจ้าหญิงโปรตุเกสกับพระเจ้าชาร์ลที่ 2 ของอังกฤษในปี 1662 พระนางแคทเธอรีนนี่แหละค่ะ ที่เป็นผู้ที่ได้นำชาเข้ามาในราชสำนักอังกฤษ และเริ่มเป็นที่นิยมในชนชั้นสูง นั่นทำให้การดื่มชาเริ่มเป็นแฟชั่นในหมู่ชนชั้นสูง และได้แพร่กระจายไปยังชนชั้นกลางในเวลาต่อมาค่ะ การดื่มชาในยุโรปเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงศตวรรษที่ 17 และ 18 เมื่อมีการจัดส่งชาไปยังหลายประเทศในยุโรป โดยเฉพาะในอังกฤษ ชาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงในอังกฤษ โดยเฉพาะการดื่ม afternoon tea ที่เริ่มเป็นที่นิยมในช่วงศตวรรษที่ 19 ปัจจุบันชาเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปที่มีชาหลายประเภท ทั้งชาเขียว ชาอูหลง ชาดำ และชารสต่างๆ การแพร่หลายของชาในยุโรปไม่เพียงแค่จำกัดอยู่ในอังกฤษ แต่ยังขยายไปสู่ประเทศอื่นๆ เช่นฝรั่งเศส รัสเซีย และเยอรมนี ในช่วงศตวรรษที่ 19 ชาได้กลายเป็นเครื่องดื่มที่นิยมในหมู่ชนชั้นกลาง และชนชั้นสูงทั่วยุโรป ขณะที่ในประเทศอินเดีย ชาได้กลายเป็นเครื่องดื่มประจำชาติที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คนในสังคมต่างๆ การดื่มชายหรือก็คือชาที่มีรสชาติของเครื่องเทศ เป็นที่นิยมอย่างมากในอินเดีย ชาที่มีรสชาติเผ็ดร้อนและหวาน ทำให้มันเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่คนทุกกลุ่ม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นไทยและเวียดนาม ที่การดื่มชาเย็นเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมในฤดูร้อน ในขณะที่ชานมไข่มุกที่มีต้นกำเนิดจากไต้หวัน ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา และประเทศในแถบยุโรป การเติบโตของธุรกิจชาในปัจจุบันยังคงต่อเนื่อง ร้านชาได้ถือกำเนิดขึ้นหลายแบรนด์ และร้านชาท้องถิ่นที่เน้นการเสิร์ฟชาอย่างมืออาชีพ ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก การดื่มชาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประสบการณ์ทางสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งช่วยให้การพบปะสังสรรค์และการเชื่อมโยงกับผู้อื่นเป็นเรื่องง่ายและสนุกสนาน ในปัจจุบัน ชาไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่มีความหมายในแง่ของสุขภาพและสังคม แต่ยังกลายเป็นเครื่องดื่มที่มีบทบาทในหลาย ๆ วัฒนธรรมทั่วโลก ชาได้กลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนและสังคมจากทั่วโลกเข้าด้วยกันอย่างแนบแน่น ผ่านการบริโภคที่มีรสชาติหลากหลาย และประโยชน์ที่มากมาย ชาก็ยังคงมีเสน่ห์ที่ไม่เคยลดลงแม้จะผ่านไปหลายยุคสมัย ส่วน afternoon tea ในบ้านเราเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในโรงแรมหรูหรือคาเฟ่อะไรแบบนี้ค่ะ โดยเขาจะมีการเสิร์ฟชาพร้อมกับขนมเล็กๆ ที่คอยเติมเต็มประสบการณ์การดื่มชาให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หลายโรงแรมหรูในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆ จะจัดโปรโมชั่น Afternoon Tea ที่มีการนำเสนอชาในรูปแบบต่างๆ พร้อมทั้งขนมที่จัดจานอย่างประณีต เช่นเค้กหรือพายผลไม้ นอกจากจะเป็นการดื่มชาแล้ว ยังเป็นโอกาสที่ดีในการพบปะสังสรรค์ และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูง หรือคู่ค้าในบรรยากาศที่สบายและมีระดับอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับการดื่มชา ที่ไม่เพียงแค่เป็นเครื่องดื่ม แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม และวิถีชีวิตในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทยที่มีการปรับตัวให้เข้ากับสังคม แต่ก็ยังคงมีรากฐานที่สำคัญจากการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากจีนและอังกฤษ ชาไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติอร่อย แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทย ที่สะท้อนถึงความอบอุ่นและการเชื่อมโยงกันในสังคม ชาเย็นก็เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่มีความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย โดยส่วนใหญ่จะทำจากชาไทยที่มีรสเข้ม ผสมกับน้ำตาลและนมข้นหวาน ก่อนจะนำไปแช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งเพื่อเพิ่มความสดชื่น เป็นที่นิยมในร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือแม้แต่การดื่มในบ้าน ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมการดื่มชาในชีวิตประจำวันของคนไทย ชาเขียวก็ได้รับความนิยมในหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งมักดื่มชาเขียวทั้งในรูปแบบร้อนและเย็น โดยชาเขียวยังมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพอีกด้วย นอกจากนี้การดื่มชาเขียวในร้านกาแฟ หรือร้านชาเฉพาะทาง ก็กลายเป็นกิจกรรมสังคมที่เป็นที่นิยมมากขึ้น และชาเองมันก็ยังถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาด้วยล่ะค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกก็เช่นพิธีการยกน้ำชาในงานแต่งงานของคนจีน หรือคนไทยเชื้อสายจีนยังไงล่ะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้แล้วเหยียบไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ